สวัสดีครับ ผมสำเริงทองพาว โอกาสดีๆที่ทำได้เลยกับ Paulena network ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี ท่านที่ฟังคลิปนี้ ครับ ลองฟังให้จบนะครับ อาจจะเห็นโอกาสดีๆ กับธุรกิจนี้ก็เป็นไปได้ ท่านที่สนใจนะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือท่านที่ต้องการมีอาชีพเสริมจากงานประจำ หรือท่านที่ต้องการดูแลสุขภาพตัวท่านเองและคนที่ท่านรัก ใช้เวลาไม่เกิน 15 นาที ผมจะมาเล่าเรื่องราวของ Paulena network ตำนานสมุนไพรมากกว่า 60 ปี ให้ท่านได้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าบริษัท Paulena network เป็นใครมาจากไหน บริษัท Paulena network ประธานบริษัท คือท่านประธานเจริญสุขกิติธิ ครับมีบริษัทในเครือของท่านมากกว่า 7 บริษัทนะครับ ท่านเป็นประธานบริษัทเจริญสุขบริษัทหุ้นชิว ท่านเป็นประธานบริษัทโสมเกาหลีตังกุจับตาแปรงสีฟันคู่ ท่านเป็นประธานบริษัท Paulena network จำกัดที่จัดจำหน่าย นะสินค้าผ่านระบบเครือข่าย โดยมีลูกชายของท่านประธาน เจริญสุขกิติธิคือท่าน MD พิสารกิติธิเป็นบุตรชายของท่านบริหารบริษัท Paulena network Paulena network เติบโตมั่นคงอย่างมากๆเลยครับ ที่เห็นอยู่ที่หน้าจอคือบริษัท Paulena network สาขาสุโขทัย นะที่สร้างไว้ครับให้กับสมาชิกรองรับการเจริญเติบโตในอนาคตเนื้อที่มากกว่า 5 ไร่ ครับและบริษัท Paulena network ยังมีโรงงานผลิตแห่งใหม่ครับเป็นของตัวเองบริษัท Paulena network อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ที่ผลิตสินค้าด้านสุขภาพ และด้านของเกษตร โสมแดงนะที่รู้จักไม่รู้จน เป็นชีวภาพ 100% สินค้าด้านดูแลสุขภาพก็คือตำนานของสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับตาแปรงสีฟันคู่ที่มีตำนานอยู่คู่คนไทยมามากกว่า 60 ปี และยังมีสินค้าอีกมากมายที่หลายๆท่านเคยได้ยินก็คือ Paulina KD นะและก็สินค้าด้านดูแลสุขภาพของสตรีครับนะและอีกมากมาย โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชนะครับ มีอาหารหลักอาหารรองและกลุ่มอาหารเสริมนะครับอยู่ในขวดเดียวใช้ได้กับพืชทุกชนิด นี่แหละครับที่เป็นสินค้าที่มีตำนาน และที่มีคุณภาพ ที่ใครใช้แล้วก็เกิดความประทับใจ โสมแดงเกษตรกรได้ใช้นะช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตนะให้เกษตรกรและปลอดภัยต่อผู้ใช้และก็ผู้บริโภคเพราะว่าเป็นชีวภาพ 100% ครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนการตลาดของบริษัท Paulena กันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูระบบการตลาดแบบทั่วๆไปก่อนนะที่เราเคยคุ้นหูคุ้นตากันดีก็คือสินค้าที่ผลิตจากโรงงานต้นทุนบวกกำไร 40% ครับแล้วก็มีโฆษณาค้าส่งแล้วก็ค้าปลีก ค่าการตลาดตรงนี้ 60% ครับบวกกับ 40% คือค่าการผลิตมาถึงผู้บริโภคใน 100% เต็ม ที่เราไปซื้อนะครับมาไม่ว่าจะในเรื่องของร้านสะดวกซื้อหรือห้างใหญ่ๆนะส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มพ่อค้ากลางเนี่ยจะมีรายได้มากมหาศาลและร่ำรวยนะครับแต่เราไม่มีโอกาสเป็นตรงนั้นอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้บริษัท Paulena network นะจัดจำหน่ายโดยระบบเครือข่ายครับ มีสินค้ามากมายนะครบวงจรนะครับก็จะ มีค่าการตลาด 60% นะโดยตัดกลุ่มพ่อค้าคนกลางออกไปเราก็เป็นสมาชิกนะทำการตลาดเองได้ 60% ได้จากไหนครับได้จากการใช้ดีและบอกต่อครับญาติพี่น้องของเรานะ แล้วก็ประทับใจแล้วเราก็บอกต่อญาติพี่น้องของเราคนที่เรารักคนที่เรารู้จักนี่แหละครับนะง่ายๆคือพื้นฐานของคนไทยอยู่แล้ว เปลี่ยนที่ซื้อนะครับแล้วก็ใช้ดีและบอกต่อจาก รายจ่ายมาเป็นรายรับ ทุกท่านว่าดีไหมครับผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นด้วยอย่างแน่นอนนะครับ แผนตลาดของบริษัท Paulena Network Dynamic Multi Generation System จะมีแผนรายวันและก็รายเดือน นะครับรายวันก็จะมีได้ขั้นต่ำวันละ500ถึง 6,000 บาทต่อ1วันครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามีรายได้กี่ช่องทางกันบ้าง Paulena network มีรายได้ทั้งหมด8ทางทางแรกคือกำไรขายปลีกคือการค้าขายโดยทั่วไปนะครับคือ 10 ถึง 25%